วัยใสฉลาดรู้เน็ตตอน เกมผีผี หลอกหรือเลี้ยง
หลอกหรือเลี้ยง อ้าว มากันแล้วเหรอ แต่งตัวจัดเต็มกันเลยนะเนี่ย
ก็ปาร์ตี้วันฮาโลวีนทั้งที พลาดไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะพี่ตั้ม
คุณปู่คะทุกคนมาครบแล้วค่ะ
ไหนๆก็มากันครบแล้ว ใครอยากเล่นเกมกับปู่จ๋าบ้างจ้าโฮโฮโฮ
เอ้ย
โอ้ตั้มหลานรักนี่เอง มาแต่เกมเนี้ยยังไงก็ต้องมี player 2 คนขึ้นไปนะ อีกคนล่ะ ใครจะมาเล่นดีนะ อะฮัมอะฮัมฉันคนนี้นี่เองแหละ
อัครเดช
อัครเดช
แหมแหมชื่อใครกัน เพราะจังเลย
ปู่คะ แบบนี้จะดีเหรอ
Don't worry นานทีปีหน มาเล่นเกมกันสนุกสนุกดีกว่า ด้วยเครื่องเกมสุดมหัศจรรย์ของปู่ นี่เลย ปู่ซ่าพาตะลุย เฮ้ย ชื่อเฮยสุดๆอะ ทุกคนก็แค่ใส่เครื่องนี้เข้าไปที่หัวแบบนี้ แล้วก็กดปุ่มก็เรียบร้อยเฮ้ ตอนนี้ทั้งสองก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เกมนี้น่ะเล่นง่ายมากๆเลย นั่นก็คือคนที่กำจัดผีได้มากที่สุด ก็จะเป็นผู้ชนะไงล่ะ
ผีเหรอครับ
ก็แค่ผี 4G โดยอาวุธจะให้ทั้งสองใช้เหมือนกัน เพื่อความเท่าเทียม ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในมือทั้งคู่แล้ว
เย้ย มาตอนไหนเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
เกมสตาร์ท
ฮิตาแก่นั่นคงจะไม่รู้สินะ ว่าฉันให้เลดี้แทรกแซงระบบทุกอย่างในบ้านหลังนี้ไว้แล้ว รวมถึงเกมของตาแก่นี่ด้วย วันนี้ฉันสิเป็นฝ่ายคุมเกม ช้าเฮ้ย เดี๋ยวสิ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันคุมเครื่องเกมไม่ได้เลย <laughs> ก็เพราะฉันแทรกแซงระบบเอาไว้แล้วนะสิ เฮ้ย ปล่อยหลานฉันออกมานะ หรือฉันต้องเข้าไปช่วยแล้วเนี่ย หาทางแก้ไปเถอะตาแก่ ฉันจะทำให้เจ้าเด็กนี่แพ้ แล้วไปเป็นลูกน้องของฉันซะเลย
เย้ย ทำไมอาวุธของคุณ level up ได้ด้วยล่ะ
ก็เห็นที่ login ข้างๆนั่นไหม กรอกรหัสลงไป ก็จะสามารถอัปเกรดอาวุธได้แล้วล่ะ
โอ้ปู่คิดระบบไว้หมดแล้วเหรอเนี่ย แค่ login สินะ
แค่เจ้านั่นหลวมตัวใส่ password ในระบบ เราก็จะขโมยบัญชีมันมาได้ จะได้เอาไปซื้อของในเกมให้หมดตัวเลย ฉันไปก่อนนะเจ้าหนู
อะไรกันเนี่ย อาวุธต้องซื้อหรอกเหรอ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องลองเอาชนะด้วยตัวเราเอง เฮ้ย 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 โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว จะแพ้แล้ว แต่ไม่ได้ ฉันคงต้อง login อัปเกรดอาวุธซะแล้ว
เสร็จโจร
อ้าว เฮ้ย ทำไมอาวุธไม่อัปเกรดล่ะ
โอ้โห password ของตั้มทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ตัวเลข สัญลักษณ์พิเศษ เยอะไปหมด จำได้ยังไง เฮ้ย ต้องใช้ยืนยันตัวตนอีกรอบเหรอ อย่างนี้ password ก็หมดความหมายซิ
แกแฮกฉันไม่ได้ง่ายๆหรอก รู้จัก 2FA ไหมล่ะ
ฮะ อีหยังวะ
2FA หรือ Two Factor Authentication คือการยืนยันแบบ2ขั้นตอนที่เรียกว่าการตรวจสอบหลายปัจจัย ต่อให้คนอื่นมีบัญชีพร้อมรหัส ก็ไม่มีทางทำอะไรได้ เพราะมันต้องส่งให้เจ้าของ user ยืนยันตัวตนอีกครั้ง ฉันก็แค่กดยกเลิก ไม่ส่งเลข OTP ให้แก แกก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ พวกเรามาช่วยแล้วค่ะพี่ตั้ม
ยา
ฮะทุกคนมาได้ยังไงอะ
ยังไงนี่ก็เป็นเกมที่คุณปู่สร้าง แม้จะถูกยึดระบบ แต่ฝีมือระดับปู่ไม่มีอะไรหยุดเราได้หรอกค่ะ
ทุกคน ซึ้งใจ ยา ไหน เจ้าผีตัวไหนบังอาจทำพี่ตั้มนี่แน่
จริงๆ ฉันว่าเอาน้ำหวานเข้ามาคนเดียวก็น่าจะพอแล้วนะ หนูก็คิดงั้น
ดีละระหว่างที่น้ำหวานจัดการพวกผีอยู่ เราก็มาจัดการทางนี้กันดีกว่า
อืม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรค่อยพูดค่อยจากันสิเด็กๆ จ้า โอ้ยแง่
ชนะแล้ว
เย
เย้เย้เย้
้ ขอบคุณมากนะทุกคน ขอบคุณนะครับคุณปู่ หนูล่ะคะ หนูล่ะ <laughs> ขอบคุณเธอด้วยนะน้ำหวาน ไว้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  พี่ตั้มเรียกชื่อเราด้วยอ่ะ
เก่งมากเด็กๆ และผู้ชนะต้องได้รับรางวัล ซึ่งปู่ก็เตรียมเอาไว้แล้วแตนแตนแตนเครื่องสร้าง password แสนยาก
มีเครื่องนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับคุณปู่ แต่ password ของเราเอง เราก็ควรจะจดจำด้วยตัวเองมากกว่าให้เครื่องคิดให้ แล้วถ้าเกิดจำไม่ได้ ก็จะยิ่งวุ่นวายเข้าไปใหญ่ เราจึงควรตั้ง password ตั้งแต่ 8 ตัวขึ้นไป ไม่เป็นคำศัพท์ในพจนานุกรม หรือไม่เป็นข้อมูลของเราที่คนเข้าถึงง่าย เช่น พิมพ์ชื่อไปตรงๆตามด้วยวันเกิด ซึ่งเป็น pattern ที่คาดเดาได้ง่ายเกินไป ใน password ก็ควรจะมีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก สัญลักษณ์ และตัวเลข รวมทั้งแต่ละบัญชีอย่าใช้ password เดียวกัน ที่สำคัญคือควรเปิดใช้ 2FA หรือ MFA ที่จะแจ้งเตือนให้เรายืนยันตัวตนในหลายขั้นตอน เมื่อมีคนพยายามเข้าใช้งานบัญชีต่างๆของเรา เช่น ต้องส่ง OTP หรือ One Time Password มายังมือถือหรืออีเมล เพื่อให้เรายืนยันตัวตนอีกครั้ง ซึ่งการตั้งค่า 2FA เนี่ย เวลาเราสมัครอะไรสำคัญสำคัญ ตรงตั้งค่า Account มันจะมีให้เราตั้งค่าผู้ใช้งานในข้อมูลส่วนตัว และความปลอดภัยเป็น 2FA อยู่ แค่เราเปิดใช้งานไว้ก็เรียบร้อย
เด็กๆพวกนี้โตกันหมดแล้วสินะ ปลื้มใจ
แล้วแบบนี้หนูให้ส่งไปเบอร์พี่ตั้มได้ไหมคะ จำไว้นะ พาสเวิร์ดเป็นความลับ บอกใครไม่ได้ อุ๊ย ความลับในหัวใจ หมดเรื่องของอัครเดชแล้ว เรามาสนุกกันต่อเถอะ เย้
ฝากไว้ก่อนเถอะ